สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีลูกค้าทุกท่าน และสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ น้องๆทุกท่านเลยนะคะ ที่สนับสนุน เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด มาโดยตลอดนะคะ แหม่มกับพี่นัทนะคะ พาคุณผู้ชมนะคะ มาชมบ้านค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพามาชมในส่วนของทางขึ้นบันไดนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้มีบันไดนะคะ เดี๋ยวต้องรอช่างมาทำบันไดให้ก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ฝนไม่ตกค่ะ สำหรับช่วงกลางวันเนี่ยฝนยังไม่ตกนะคะ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยช่างทำฝ้านะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชม นี่คืองานฝ้าสำหรับชั้นล่างนะคะ เสร็จโดยสมบูรณ์แล้วนะคะ พาไปดูภายในห้องนอนด้วย ฝ้าภายในนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยแหม่มก็โทรไปสอบถามผู้รับเหมาถมดินนะคะ แจ้งว่าเดี๋ยวรอให้ฝนหยุดก่อน ผู้รับเหมาก็จะเอาดินมาเทให้นะคะ แล้วช่างก็จะมาทำขั้นตอนของการเอาดินมาใส่ไว้ในนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วเราก็จะได้ปูกระเบื้องค่ะ สนใจบ้านสนใจที่ดินนะคะ เงินสดเงินผ่อนติดต่อสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย